อะไรอะ อะไรอะ
ฮะข้าวอยู่นี่
กดไมโครเวฟทำไมอะ
เวฟข้าว
เวฟข้าว
เออแต่เมื่อกี้เวฟไม่มีข้าว
ไปหมดแล้ว
พี่ไม่ได้ดักแย่
พอแล้ว
รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
ChefBra บลาบลาบลา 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 ChefBra บลาบลาบลา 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 ChefBra
ครัวเชฟบะ
น้ำปลาเป็นเครื่องปรุงที่หมักจากปลาและเกลือ ซึ่งมีหลักฐานว่าน้ำปลาชนิดแรกของโลกนั้นไม่ได้กำเนิดจากเอเชียอย่างที่เราคิดกัน แต่กำเนิดขึ้นราวยุคกรีกโรมันและไบแซนไทน์เรียกกันว่ากาลัม ทุกวันนี้เครื่องปรุงจากปลาหมึกเกลือที่ยังเหลืออยู่ในโลกตะวันตกก็คือแอนโชวีและวูสเตอร์ซอส ส่วนประเทศไทยในปัจจุบันน้ำปลาถูกแบ่งออกเป็นสองเกรดคือน้ำปลาแท้ได้จากการหมักครั้งแรกจะมีรสกลมกล่อมกลิ่นหอม อีกชนิดคือน้ำปลาผสมที่ผสมน้ำปลากับน้ำเกลือรสชาติจะเค็มกว่าชนิดแรก เมื่อจะทำน้ำปลาพริกแบบโบราณ นอกจากจะต้องใช้หัวน้ำปลาหรือน้ำปลาดีแล้ว ยังต้องเลือกใช้พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็ก เพราะจะให้กลิ่นหอมอร่อย แล้ววันนี้พระเจ้าจะทำเมนูไข่ง่ายๆ มาทานกับพริกน้ำปลาจะเฮฮาและอร่อยแค่ไหน ไปติดตามกันได้ในเมนูที่มีชื่อว่า ไข่ยู่ยี่ราดพริกน้ำปลา ชื่อแม่งธรรมดาชิบหาย
เกิดอะไร กับใจที่มันดื้อดึง ไม่คิดคำนึง เรื่องที่จะรักใคร อ่อนโยนไม่เคยมีคำนี้กับใคร ไม่รู้ทำไมต้องใจดีกับเธอ เกิดมา ได้เจอกับใครหลายคน ไม่เห็นจะโดนใจฉันได้เลยสักที สบตา กับใครก็ไม่รู้สึกดีแต่เธอนั้นมีอะไรที่แตกต่าง เปลี่ยนไป ในใจไม่เหมือนเดิม มีเธอมาเพิ่มเติมสุขสนจนฉันวุ่นวาย อ่อนแอ ดังโดนรักรังแก หัวใจ แม้ฉันจะทำอะไรก็คิดถึงเธอ สอนรักหล่นลงมาจากฟ้าใส ปักลงกลางที่หัวใจ โอ้ยใครก็ไม่รู้แกล้งกันก็มันรักจนใจไม่มีทางออกอยากบอกเธอให้ช่วยหน่อย โปรดทำให้ฉันได้สุขหัวใจ สอนรักหล่นลงมาจากฟ้าใส ปักลงกลางที่หัวใจ โอ้ยใครก็ไม่รู้แกล้งกันก็มันรักจนใจไม่มีทางออกอยากบอกเธอให้ช่วยหน่อย ให้เธอมา ดูแลฉันที ขอบคุณมากครับขอบคุณคนที่ขอมาด้วยนะครับคุณโลโซโซคูไทยแลนด์นะครับขอเพลงสอนรักมาในรายการครัวเชฟบร๊ะนะครับผมรายการเราทำได้ทุกอย่างครับเพราะคนดูน้อยขอบคุณมากครับขอได้นะคนอื่นอ่ะเออแต่เล่นให้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาละวันนี้ได้ฟังเพลงเพราะๆจากผมไปแล้วคุณโลโซโซคูอะไรน่ะเดี๋ยวบินจากค่ายเพลงจะไปเก็บที่บ้านครับเอาละเดี๋ยวเรามาเข้าครัวดีกว่าครับ เอาละครับวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆบ้างนะครับพูดถึงอาหารแล้วอะไรง่ายที่สุดคนก็ต้องนึกถึงไข่ถูกไหมฮะแต่ไข่เนี่ยเบื่อกันแล้วไข่ดาวไข่เจียวไข่ไดโนเสาร์อะไรก็ตามเราก็เลยจะมาแนะนำเมนูไข่ที่ทำง่ายและน่าทานอีกอันหนึ่งก็คือไข่ยู่ยี่ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับมะนาวน้ำปลาน้ำมันพืชหอมแดงพริกขี้หนูสวนกระเทียมข้าวสวยอันนี้ขาดไม่ได้เลยไข่ไก่และมาถึงนี่เลยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำเมนูนี้และ item ตัวกูเอง
ทำไมต้องตัวเองด้วยวะไม่เห็นมี rare item เลย
เพราะถ้าเกิดเชฟไม่เก่งอาหารก็ไม่อร่อยอาหารก็ไม่อร่อย
ไม่กล้าเดินเข้าไปเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไร
ไม่กล้าเดินเข้าไปเลย
ทำไม
มีผี ได้ป่ะ ผีกบ
ขนลุกเลยฮะได้ยินป่ะ
ได้ยินผีกบเหรอ
กบครับใช่ครับผีกบฮะนี่หน้าตามเป็นเงี้ยมันร้องเสียงแบบเมื่อกี้
ผิดไปเนี่ย
ไม่มีมึงอยากขยี้เลยเนี่ยอ้าวสี่สามสอง รู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดบางคนอาจจะดูวันนี้แล้วก็แบบเฮ้ยไข่ยุ่งยุ่งยุ่ยี่อะไรไปดูเน็ตก็ได้สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่ไข่ยู่ยี่สิ่งที่สำคัญคือสูตรของพริกน้ำปลาที่จะมาเปิดเผยที่นี่เป็นที่แรก
เคยเปิดเผยไปแล้ว อี พี ก่อน
มาดูวิธีทำพริกน้ำปลากันนะครับอย่าสนใจอะไรเยอะดูทำอาหารสอนอะไรก็ทำไปนี่นะฮะหอมแดงนะครับหอมแดงเหมือนกันแต่เอ๊ะทำไมบางร้านอร่อยบางร้านไม่อร่อยมันเหมือนกันครับแต่ร้านที่คุณสัมผัส texture เข้าไปแล้วอร่อยมันคือร้านที่หั่นบาง มันก็ต้องใช้ประสบการณ์นะซอยบางๆอ่ากลัวไม่พอเพิ่มไปให้อืม อืมทั้งหอมทั้งแสบตาทีนี้ เตรียมถ้วยใส่น้ำปลาก่อนถ้วยต้องน่ารักใส่หอมแดงไปประมาณหนึ่งนะครับมาตามมาพริกนะฮะซอยพริกครับผมพริกขี้หนูนะบางคนยังงงนะแบบเอ๊ะเดี๋ยวเม็ดเล็กเดี๋ยวเม็ดใหญ่มันยังไงกันแน่วะพริกขี้หนูพริกขี้หนู <laughs> พริกขี้หนูสวนจะเม็ดเล็กเมื่อกี้หั่นไม่ค่อยบางเลยอะ ไม่ต้องจริงจังเอา คนคนดูบอกอะไรของมึงอยู่ดีไม่จริงจังมะนาวครับผมสูตรก็คือมะนาวกับน้ำปลาเท่ากันผมเคยสอนศาสตร์นี้บ่อยๆเนาะน้ำปลากับมะนาวเท่ากันแต่ถ้าเกิดคนที่ชำนาญแล้วมันไม่ต้องเท่ากันเป๊ะหรอกก็ใช้ความรู้สึกได้สำหรับคนที่เก่งแล้วแบบ ChefBra อะไรเงี้ย ก็ ไม่ต้องเป๊ะ
นั่นเทอะไรอ่ะ
น้ำปลา
อ๋อเทลงไปแล้วเหรอ
เออไม่เล่าให้ใครฟังเลยใช่ไหม
ไม่บอกใคร
มันคือน้ำปลา
เออตอนนี้
ซึ่งร้านอาหารน่ะร้านอาหารแม่งจะใส่แค่น้ำปลากับพริกสีแดงนะคือหั่นพริกแล้วก็โยนลงไปในน้ำปลาแล้วก็ให้เรากินนะมันไม่ใช่
มันต้องยังไง
เอาก็ครูสอนไปหมดนี้แล้วเมื่อกี้ไงมึงต้องยังไงเล่า
หมายถึงว่ามันต้องเป็นยังไง
มันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วอยากอร่อยแบบโพดๆป่ะใส่ผงชูรสไปสักนิดจริง
เอาเลยดิมีป่ะ
ไม่มีที่บ้านนี้ผงชูรสเป็นสิ่งผิดกฎหมายจริงๆจริงๆแต่ว่าอันนี้สูตรที่ผมเพิ่มเติมจากครอบครัวผมที่พิษณุโลกนะที่พิษณุโลกเขามีแค่หอมแดงนะผมเอากระเทียมด้วยปนๆกันคือร้านจีนร้านอะไรส่วนใหญ่เขาใส่กระเทียมฝานนะไม่มีหอมแดงแต่ผมเนี่ยจะผสมแม่งหมดเลยผมใส่กระเทียมด้วย แม่งเอ้ย กระเทียมด้วยหอมแดงด้วยพริกมะนาวแท้น้ำปลาปลอม แท้หมดนะในร้านมันชอบใส่ของปลอมไข่นะถ้าคุณเนี่ยเบื่อไข่ดาวไข่เจียวธรรมดาคุณอยากทำไข่ยู่ยี่แล้วก็ถ้าแบบคุณเป็นคนประหยัดคุณทำไม่ได้นะ เพราะไข่ยู่ยี่เนี่ยถ้าจะน่ากินมันต้องหลายฟองทางที่ดีคุณควรจะมีแฟน ถ้าไม่มีแฟนคุณควรจะมีเพื่อนคบหรือควรจะกินกับครอบครัวมีคนร่วมแชร์ไว้ง่ายจานกูก็ยังไม่ได้ล้างกูให้กล้องเขาถ่าย นี่ไข่ยู่ยี่เฮ้ยเมนูไข่นี้ไม่ต้องเตรียมเครื่องปรุงอะไรเลยเออ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันนะครับเพื่อนๆอย่างงนะว่าเดี๋ยวนี้เอ๊ะทำไมครัวเชฟบร๊ะคลิปสั้นลงอะไรเงี้ยเราไม่เน้นคลิปยาวนะฮะเราเน้นยาวนะครับผมคลิปสั้นแต่ยาว คลิปสั้นแต่ไม่เป็นไรเราให้อยู่ด้วยกันยาวๆเออหูไม่ดีเพราะว่าแบบว่าพฤติกรรมคนน่ะเปลี่ยนอันนี้ซีเรียสคนสมาธิสั้นคนไม่สามารถดูอะไรยาวๆสามสิบนาทีชั่วโมงไม่มีแล้วห้านาทีสิบนาทีพฤติกรรมคนคือสมาธิสั้น แต่ยาว <laughs> เอาละครับน้ำมันเนี่ยดูดูมันจะเยอะไปแต่ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วผมลงเลยไข่ป๊าพอลงเสร็จปุ๊บเบาไฟตี พี่ไม่ได้ดักเจอ พี่ดักเจอ
พี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ไม่ได้ดักเจ้า พี่ไม่ได้ดักเจ้า
ไข่ยู่ยี่มันก็คือไม่เละไม่ไม่เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนไข่เจียวแล้วก็ไม่ได้เป็นไข่ดาวมันคือ
แต่มันจะเป็นแล้วล่ะตอนนี้กู
เสร็จแล้ว
แต่แล้วเหรอ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดิมไว้กดเว็บเข้า กดกดกดเว็บเข้าไอ้ไม่ไม่มีข้าวมารองรับ
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
ฮะข้าวอยู่นี่
กดไมโครเวฟทำไมอ่ะ
เวฟเข้า
เวฟข้าว
เออแต่เมื่อกี้เวฟไม่มีข้าว
ไปหมดแล้ว
พี่ไม่ได้ดักเจ้า
พอแล้ว
จริงๆจะให้ถูกต้องมันต้องราดข้าวทันทีแบบนี้มันสามารถแบบเขาเรียกอะไรทำให้ไข่มันแข็งตัวเห็นป่ะจริงๆมันควรจะเละกว่านี้นะควรจะฉ่ำกว่านี้แต่ก็โอเคได้อยู่ ว้าวเสร็จแล้ว น่ากินมาก
ครัวเชฟบะ
ช่วงแขกดอยคอยแดะเอ้ย ชิม
นกฮู พี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ดักแต่แต่ นี่ตา ตากูบอดไหมเนี่ยเอาใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เราเรื่องตลกแล้วมีคนชอบเนี่ยเอาใหญ่แล้วนะเอ้ย
มือลงไปในน้ำปลาพริกแล้ว
ผมมองไม่เห็น
อ้าวทำไมมองไม่เห็นนะ
นกฮูกมันต้องมันกลางคืน
ใช่ครับแสงมันเยอะเกินไปผมตาพร่าหมดแล้ว
มานี่มานี่นี่นี่อยากเข้ากล้องก็มาอยากเข้ากล้องก็มา
อยากนะ
อยากมากเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้ามาใหม่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เข้ามาชิม เดี๋ยวให้เข้ามาชิมเอาละเอาละกะไบตูวันนี้นะฮะไข่เนี่ยเราอยากจะให้คนดูที่บ้านเนี่ยทำแบบเลเวลหนึ่งทำง่ายๆแล้วก็แบบเฮ้ยง่ายและแปลกใหม่และอร่อยอ่าจะได้ทำตามการมาชิมหน่อย
ได้เลยครับงั้นผมต้องแปลงร่างก่อนครับ
ใช่ครับผมมาครับเดี๋ยวท่องคาถาให้กันแล้วกันเพราะอาจจะลืมคาถาแปลงร่าง
มา ใช่ครับพ่อ
นกฮู จะต่อยกูจะต่อยกูมาแปลงร่างเลย
โคตรจิ นกคู
มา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  มานกฮูกมาแล้วนกฮู นกฮู
มาผมจะกินแล้วนะอ่ะเริ่มกินเลยแล้วกันเพราะว่ามันเนาะ
นะครับ กำแพงจินตนาการ
มาแล้วครับเราจะลองกินกันนะครับทุกคน กลิ่นนี่นะ
ดูหิวมันเนี่ยแหละเสียงกลืนเสียงเคี้ยวมันดูออกหิวจริงๆอ่ะ
อืม
โอเค
ตัดสิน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  อืม
เด็กด้วยครับเด็กด้วยครับมาบาลาบาลาพร้อมกันบาลารวมบาลารวม
ยังไม่กินเลย
ชิมหน่อยอันนี้ไข่ยู่ยี่ค่ะ
นี่ยังไง
อย่าช้าลูก
ตักไม่เป็น
อะไรก็
เออต่างตรงไข่ไข่อ่ะ
อะไรก็ไข่อย่างเดียวก็ได้
ไข่ไข่
อืม
อ่าชิมเนี่ย
อื ม อืม
ไม่เอาแม่ไม่ให้ทาย
เห็นเหรอ
อยากเวลาไหม
อยากไหม
พร้อมกันนะครับสองคนพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามบาลานุ
บะ
บาลานุบาลาโน บาลา
นุ
นุภา
โอ้
บรานุภาพ
ทำไมลูกมันเป็นยังไงลูก
เออ
อร่อยพริกน้ำปลา
ใช่
ไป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 
อุ๊ย อร่อยพริกน้ำปลาทุกคนอุ๊ยพริกน้ำปลาพี่โจที่เขาบอกว่าขึ้นชื่ออ่ะคือใช่มากความหอมมะนาวความเค็มน้ำปลาลงตัวมาก
อืม
อร่อยล่าสุดกะไบตูกินพริกเข้าไปด้วยถึงบอกว่าเผ็ดไง
อ่าโอเคเดี๋ยวมากินต่อ
อื ม ค่ะ
ทีนี้ปุ๊บมาเราลองมาเล่าเรื่องที่คนดูรอคอย
โอ้โห
เพราะว่านี่สถิติเป็นสิบ
ดูด้วย
อ๋อ
ดูมาฟังด้วยเหรอ
มาโอ้ยูจินเอางั้นเลยเหรอ
<laughs> สถิติเขาเนี่ยเล่ามาแบบหลายครั้งมากไม่ตลกลูก แล้วพอตอนหลังๆอ่ะได้เออตอนหลังๆเขาเล่าตลกเขาเริ่มมาเนี่ยเข้าใบตัว
กะไบตู
เออลูกมาลูกมาลูกมา
ฟังกันหมดเลยเหรอ
มายืนฟังกันหมดเลยลูก
โอ้น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก เล่าเรื่องนี้แล้วกันค่ะก็ช่วงที่ผ่านมาเนาะรู้สึกว่าเราจะหิวไงกลางคืนไม่มีอะไรทำก็เลยแบบ
อืมอืมโอ้กลางคืนคนชอบหิวแหละ
ใช่คนหิวแล้วเรารู้สึกว่าโหจะทำยังไงดีก็เลยเรียกวินมอไซค์ไปบอกว่าพาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยหน่อย
อ่า
อืมทีนี้วินมอไซค์ก็บอกว่า
อ่า
หัวเราะก่อนเลยหัวเราะก่อนเลย
ไปเรื่องเดี๋ยวหน้าปากซอยหน่อยหิวนะเรียกวินมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ว่าไง
หิวหิว อืม เดี๋ยวโอเคครับไปไปเดี๋ยวผมพาไปทีนี้ก็ซื้อเสร็จแล้วแต่ทีเนี้ยไอ้ทางเข้าบ้านอะ
เออ
วินบอกว่าเฮ้ยไปอีกทางแล้วกันครับมันเร็วกว่าพอดีผมจะรีบกลับบ้าน
อ๋อวินรู้ทางเยอะ
อ่าวินบอกว่าแต่มันจะเข้าป่าช้าหน่อยนะครับโอ้โหผมนี่ใจเสียเลยเข้าป่าช้าได้เหรออ่ะไม่เป็นไรแล้วระหว่างทางผมก็ถุงก๋วยเตี๋ยวไว้วินก็ขับไปผมนี่ขนลุกเริ่มสู้แล้วถามว่าพี่ครับได้ยินเสียงอะไรไหมวินบอกไม่ได้ยินนะเสียงอะไรสักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงอีกมันเป็นเสียงว่าโอ้ยโอ้ยแล้วทุกอย่างไม่มีเสียงใครผมก็ยังถามอีกวินได้ยินเสียงไหมไม่ไม่
อืม อืม
ผมก็อะไรวะ
อะไรวะ
ขับไปขับไปสักพักก็มีเสียงโอ้ยโอ้ยคราวนี้ผมก็ฟังอีกแนบเข้าไปใกล้ๆวินอีกก็โอ้ยโอ้ยอีสัตว์คุงก๋วยเตี๋ยวล่อลวกเบิดละคุงก๋วยเตี๋ยวล่อลวกเบิดละคุงก๋วยเตี๋ยวล่อลวกเบิดละ ลวกหลังกูแล้ว
ไอ้สัส
ไม่พ่อ
ทำไมหรอ
พ่อหัวเราะมันเป็นมุกผมรู้เปล่าที่เราแบบแดะแดะอย่างเงี้ยมุกผมผมไม่เล่าผิด
ทำไมหรอ
เอา ไม่เข้าใจเหรอ
ไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อที่เสียงโอ้ยอ่ะ
เหนื่อย
ถุงก๋วยเตี๋ยวมันโดนหลังเขาก็เลยไม่ใช่เสียงผีเสียงเสียงเขาวินมอไซค์ร้องโอ้ยโอ้ย
เอาละครับผมว่านะ เมนูนี้เป็นเมนูที่น่าสนใจและน่าทำตามมากๆนะครับใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
บอกไม่ใช่กลัวมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่เอาไปใช้ไม่เอาไปใช้
กลัวมัน
อย่าเอาไปใช้นะอย่านะ ไม่ได้นะไม่ใช่ว่าเอาไปเล่นมุกหมด
คนมันจะไม่ดูก็ไป
ไม่ไม่อย่าเอาไป
ยิ่งพูดแต่กูยิ่งชอบเลย
ไอ้สัส
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราเพื่อที่จะได้ดูคลิปของพวกเราก่อนใครและกดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ